ค่ะขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ราคาผักบางชนิดก่อนเริ่มกินเจก็ขยับขึ้นมาเช่นกัน เช่นกะหล่ำปลีนะคะ แตะที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมทำให้บรรยากาศการจับจ่ายยังไม่คึกคักนะคะ คาดว่าช่วงวันกินเจจะคึกคักมากกว่านี้ค่ะ โดยราคาผักสดในตลาดสดพลาซ่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ก็พบว่าหลังจากในพื้นที่หลายจังหวัดที่มีฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางค่ะทำให้พืชผลทางการเกษตรประเภทผักสดนะคะ ถูกน้ำท่วมจมได้รับความเสียหาย ส่งผลให้เทศกาลกินเจในปีนี้นะคะ ผักแต่ละชนิดก็ปรับราคาแพงขึ้น สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ อย่างร้านดวนแอนมอนนะคะจำหน่ายผักสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เปิดเผยว่าช่วงก่อนเทศกาลกินเจ ในวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ราคาผักยังคงเท่าเดิม มีมีผักนะคะ เริ่มขยับราคาขึ้นเป็นบางชนิด แต่จะแพงสุดก็จะเป็นกะหล่ำปลีนี้นะคะ ปกติกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตอนนี้ปรับขึ้นราคาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผักขึ้นช่ายนะคะ พุ่งสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็คาดว่าราคาผักต่างๆ อาจจะขยับขึ้นมาอีก ห้าถึงสิบ บาท ซึ่งสาเหตุก็น่ามาจากน้ำท่วมในหลายพื้นที่ และต้นทุนของการขนส่งที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งในส่วนของผู้ที่มาจับจ่ายก็ยังคงจับจ่ายเช่นเดิม แต่ว่าก็จะลดจำนวนลงบ้างค่ะ ขณะที่เจ้าของแผงขายเนื้อสัตว์ในตลาดนะคะ รวมถึงไข่ทุกชนิดค่ะ ก็ลดการสั่งเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่เข้ามาจำหน่าย หลังจากว่าใกล้สู่เทศกาลถือศีลกินเจนะคะ เนื่องจากประชาชนก็จะหันไปบริโภคผักผลไม้แทน ทำให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ต้องปรับตัวด้วยค่ะ การลดจำนวนสั่งเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่ทุกชนิดมาขาย เพื่อป้องกันสินค้าตกค้างและขาดทุนนั่นเองค่ะ